เย็นๆอัปเดตรถในร้านหน่อยนะฮะ ก็ตอนนี้ครับเหลือ steed หกร้อยนะครับ รอๆเลยเดี๋ยววันสองวันนี้มาเปิดขายนะฮะคันนี้ซื้อคืนกลับมาครับลูกค้าซื้อไปแล้วได้สองวันได้วันเดียวครับแล้วก็แม่ไม่ปลื้มมันเลยขายคืนมาส่วนคันนี้ steed ทะเบียนนะครับเดี๋ยวรอทำสีใหม่เก็บโครเมียมหุ้มเบาะใหม่หน่อยนะฮะก็สวยเลยคันนี้ถ้าจองก็เลือกสีได้นะครับพรบภาษีเต็มนะจ๊ะสวยๆเงาๆเลยฮะเดิมๆแน่นๆตึบๆนะครับสองคันนี้ <coughs> รถขับดีมากครับศูนย์ตรงปล่อยมือได้นะฮะเครื่องดี พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่มีรถจะขายนะครับเป็น Honda steed สี่ร้อย หกร้อย นะฮะติดต่อมาได้ที่ทางเพจ Bird Speed Bike นะครับหรือ Facebook ส่วนตัวหรือว่าแอดไลน์นะฮะ บี ไอ อาร์ ดี อี ซี หนึ่งสอง ครับชื่อเราจะชื่อ Bird Speed Bike เลยนะครับทักมาซื้อมาขายกันได้นะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมีแอดมินคอยช่วยตอบให้นะฮะเพราะผมติดงานประจำครับอาจจะไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรมากครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ